วัดไผ่ล้อมพร้อมพิธีลงนะหน้าทองสร้างขวัญกำลังใจกับหลวงพี่น้ำฝนศิษย์เอกหลวงพ่อพูล พิธีลงนะหน้าทองเป็นพิธีที่มีมาแต่โบราณกาลที่ช่วยเสริมดวงชะตาเมตตามหานิยมและเพิ่มโชคลาภสร้างขวัญและกำลังใจทำให้ชีวิตของผู้ที่ได้ถูกลงนะหน้าทองมีความเจริญรุ่งเรืองตามพิธีการจะนำแผ่นทองปิดลงตรงใบหน้าใช้เหล็กแหลมจานลงบนแผ่นทองที่ติดอยู่บนใบหน้าเป็นตัวอักขระแล้วปลุกเสกด้วยมนต์คาถาให้อักขระนั้นดุจมีชีวิต ติดตึงอยู่บนใบหน้าให้บังเกิดเป็นอำนาจพุทธคุณเป็นณเมตตาพาผู้คนรักใคร่มีความนิยมชมชอบเกิดผลดีในทางเจรจาว่าการใดๆประสิทธิผลนักแล สำหรับที่วัดไผ่ล้อมแห่งนี้มีพิธีลงนะหน้าทองซึ่งเป็นไปตามตำราที่สมเด็จพระคุณหลวงพ่อพูลท่านได้ประสิทธิ์ประสาทสืบทอดวิชาไว้ให้กับทายาทศิษย์เอกพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคสืบสานตำนานพระเวทเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม
คือการทำพิธีลงนะหน้าทองเนี่ยมันเป็นตามตำรับตำราที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลท่านสั่งสอนแล้วก็สอนในการทำพิธีลงนะหน้าทองนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะเห็นได้ชัดว่าญาติโยมนั้นต้องการกำลังใจในการที่จะกลับไปประกอบสัมมาชีพต่างๆนานาก็เปรียบเสมือนการให้กำลังใจแก่ญาติโยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลท่านสอนอาตมาเป็นแบบนี้แล้วโดยเฉพาะญาติโยมที่มาลงหน้าทองแล้วกลับไปประสบความสำเร็จก็เกิดจากที่โยมนั้นมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและอักขระต่างๆนานาที่ทำพิธีลงหน้าทองนั้นพระพุทธเจ้าทั้งนั้นครับอักขระทุกอักขระก็คือเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโดยเฉพาะอักขระสำคัญที่สุดก็คือคำว่านะโมพุทธายะก็คือพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นั้นจะอยู่ที่ในตัวของญาติโยมทั้งหลายไปสืบต่อไปเพราะนั้นนี่คือหลักในการทำพิธีลงนะหน้าทองแล้วที่สำคัญที่สุดญาติโยมนั้นมาเปลี่ยนบูชาครูนั้นอาตมาภาพไม่เคยเอาปัจจัยทั้งหลายไปใช้ในการส่วนตัวเอาไปทำประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาในระยะเวลานี้จะทำอะไร อย่างวัดไผ่ล้อมตอนนี้สร้างศาลาหลวงพ่อพูลอาตมาภาพก็เอาปัจจัยนั้นไปซื้อหลังคามุงกระเบื้อง ได้ปัจจัยจากที่ญาติโยมมาบูชาครูเปลี่ยนครูในการทำพิธีลงนะหน้าทอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันก็ถึงได้เกิดความ สำลิดผลแก่ญาติโยมในการที่จะ กลับไปประกอบสัมมาชีพดำเนินชีวิตนั่นเองฮะ ใช่ครับก็ ที่พึ่งสุดท้ายก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะทำพิธีอะไรแล้วแต่ เป็นการที่ทำให้ญาติโยมนั้นมีขวัญและกำลังใจ ที่จะกลับไปดำเนินชีวิต นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อย่างที่อาตมาภาพบอกครับ คือทุกคาถาทุกคำ เป็นพลังจิตอันบริสุทธิ์ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นณลำไรและใครเห็นหน้าโมระรวยช่วยพามาพุทธถามหาทาร้องทักยะกวักมือนักโรโหติจงมาบังเกิดเป็นณเมตตาญาติโยมเมื่อรับในการที่อาตมาท่องให้แก่ญาติโยมนั้นโยมนำกลับไปดำเนินชีวิตประกอบสัมมาอาชีพและโดยเฉพาะอาตมาให้อยู่เสมอนะครับก็คือความขยันซื่อสัตย์อดทนแล้วก็รู้บุญคุณคนนี่เป็นวิชาหลักของสำนักวัดไผ่ล้อมก็คือความกตัญญูกตเวทีนั่นเองและอาตมาเห็นเลยทุกคนนะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่มาทำพิธีต่างกลับไปแล้วก็มีหลักในการดำเนินชีวิตมีขวัญและกำลังใจที่จะกลับไปต่อสู้ในการดำเนินชีวิตตอนนี้ทุกคนก็ย่ำแย่อยู่แล้วโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาโควิด -19 นั้นมันเจ็บปวดที่สุดทุกคนต้องการหากำลังใจทั้งสิ้นอาตมาเป็นพระก็มีหน้าที่ให้กำลังใจกับญาติโยมในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปนั่นเองโดยการนำปัจจัยของโยมนั้นไปทำบุญทำกุศลเพื่อแผ่ผลบุญผลกุศลที่ญาติโยมมาทำบุญนั้นให้ญาติโยมมีผลบุญผลกุศลนั้นกลับไปในการดำเนินชีวิตสืบต่อไปนั่นเองครับ
ส่วนใครสนใจลงนะหน้าทองสามารถไปได้ที่วัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมทางวัดจัดพิธีทุกวันเสาร์เสาร์มหาเสน่ห์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 15 นาฬิกาหรือสอบถามได้ที่หมายเลข 0617826456 หรือ 0854156464 ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน